ออกสองเที่ยว
1992 คัน
1992 เลขสามตัวนี้ เลขสามตัวนี้ แค่นั้น ใช่ไหมเต้ย
ครับ
ส่งถึงบ้านเลยไหมรถ
ถึง
ไม่เอามา
สวัสดีครับ วันนี้เต้ยโปรแรงนะครับ ส่งมอบรถตู้อีกหนึ่งคันนะครับผม ลูกค้ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดินทางมาเมื่อเช้านี้นะครับ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกลูกค้ากันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับ วันนี้มารับรถตู้ใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมขอสอบถามความพึงพอใจนิดนึงนะครับ ลูกค้ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็เดินทางมาสะดวกไหมครับวันนี้
สะดวกค่ะ
นะครับ เจอผมจากช่องทางไหนครับ
จากทางเฟ
เฟซครับ
ทาง Facebook นะครับ
ซบุ๊ก
แล้วก็การบริการของเซลล์นะครับ มีการแจ้งความคืบหน้าเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยค่ะแจ้งทุกขั้นตอนเลยค่ะ
เรียบร้อย ในทุกขั้นตอนเลยนะครับผมครับ แล้วก็อยากจะให้ฝากถึง ท่านอื่นที่มองรถตู้อยู่นะครับ ว่าสนใจเนี่ยแนะนำให้ออกกับเซลล์เต้ยแนะนำนิดนึงครับ
จ้ะก็อยากให้ลูกค้าที่สนใจรถตู้เหมือนเรานะ ก็อยากให้มาออกกับเซลล์เต้ยโปรแรง แสนดีเหมือนโปรเลยค่ะ ดีทุกอย่างบริการดีทุกอย่างเลยค่ะ
มารับล้อคันที่สี่
คันที่สี่แล้วนะครับคันที่สี่แล้วนะครับ มี ถ้าออกเพิ่มเติมก็ติดต่อเซลเตอร์ได้เลย
โอเคค่ะ
นะครับ ไฟแนนซ์ลูกค้าทำวันเดียวนะครับ สัญญาผ่านง่ายมากนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ท่านนี้สบายมากเลยนะครับ
เซ็นสัญญาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ตรวจสอบวันจันทร์วันอังคารผ่านเลยค่ะ
วันจันทร์ ผ่านเลยนะครับรถวันนี้เลย
แล้ววันนี้เลยวันเสาร์เลยนะคะ
วันนี้เลยวันเสาร์เลยนะครับ ไวมากนะครับ
ไวมากค่ะ
ครับ
ได้รถเร็วทันใจเลยค่ะ
วันนี้ก็ไปวิ่งงานเลยวันนี้วิ่งงานเลยครับ
วิ่งงานเลยนะครับ
จ้ะ
ครับผมวันนี้วิ่งงานเลยครับ ครับมันหมานครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ